สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางซาร่าเทเลอร์เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจนโยบายการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและด้านวัฒนธรรมต่างๆของแคนาดา เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในโครงการความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้านการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกและด้านการพัฒนาบุคลากรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างหน่วยงานของประเทศไทยกับหน่วยงานของสาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณวังสระปทุมและผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์จำนวนสองโครงการดังนี้ หนึ่ง ความร่วมมือด้านการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกมูลนิธิร่วมกับหน่วยงานไทยห้าแห่งได้แก่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยบูรพาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนกับสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนได้พัฒนาความร่วมมือในการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือคริสตศักราช สองพันสิบหก ความร่วมมือนี้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยของไทยจำนวน สิบ คนได้เดินทางไปร่วมสำรวจและศึกษาวิจัยในพื้นที่ทวีปแอนตาร์กติกร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ของจีนทุกปีปีละ หนึ่งถึงสอง คน โดยเดินทางร่วมกับคณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกแห่งจีน Chinese National Antarctic Research Expedition ชื่อย่อชินาเร่ เกิดความร่วมมือในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับขั้วโลกในด้านต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมการเพื่อรับกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากสภาวะโลกร้อน ซึ่งจะช่วยป้องกันหรือลดผลกระทบที่อาจมีต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ต่างๆรวมถึงต่อระบบนิเวศทางทะเล และสามารถนำข้อมูลและความรู้จากการศึกษาวิจัยมาใช้ประกอบการวางแผนป้องกันภัยพิบัติต่างๆที่อาจส่งผลกระทบต่อประเทศไทยได้ในอนาคต สอง คือความร่วมมือทางด้านการพัฒนาบุคลากรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานกพ.กับมหาวิทยาลัยแห่งสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีนหรือ ยู แคส ในการให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษาจากประเทศไทยไปศึกษาระดับปริญญาเอกที่ ยู แคส ซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันกว่า สิบ ปี มีผู้ได้รับทุนการศึกษารวม สี่สิบสาม คน สำเร็จการศึกษากลับมาทำงานในประเทศไทยแล้ว สิบเก้า คน อยู่ในส่วนราชการมหาวิทยาลัยหรือสถาบันวิจัย ความร่วมมือนี้ไม่เพียงแต่ช่วยผลิตบุคลากรระดับสูงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยที่ยังขาดแคลน แต่ยังก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้อาจารย์นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาในสาขาต่างๆที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตต่อไปเช่นการจัดการทรัพยากรน้ำเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และดิจิทัลดาราศาสตร์เป็นต้น ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปวิทยาลัยเทคนิคสระแก้วอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งน้อมนำหลักการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมาเป็นแนวทาง
คณะครู และนักเรียน
กิจกรรมเด่นเช่นจัดอบรมพัฒนาศักยภาพด้านดนตรีกีฬาศิลปะการจัดรายการวิทยุหรือ ดี เจ To be Number One เข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One ระดับประเทศและเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ส่วนโครงการใครติดยายกมือขึ้นมีคณะกรรมการฝ่ายสอดส่องดูแลร่วมกับฝ่ายกิจการนักเรียนนักศึกษาป้องกันไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สมาชิกได้แสดงความสามารถเกิดความภาคภูมิใจในตนเองมีจิตอาสาและมีเป้าหมายในชีวิตผู้ที่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีกลับตัวมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นได้รับการยอมรับส่งผลให้ชมรม To be Number One อยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งด้วย ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ได้รับความพึงพอใจในระดับดีมากกิจกรรมเด่นเช่นใช้เครื่องมินิ ซี เอ็น ซี from ซี ดี รอม ทำเลเซอร์สลักชื่อสร้างสรรค์เป็นผลงานเช่นพวงกุญแจนอกจากนี้ยังมีหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดสระแก้วภายใต้แนวคิดเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดตลอดเวลา ยี่สิบ ปีมีผลงานเด่นได้แก่จังหวัดสระแก้วอยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่สอง อำเภอโคกสูงเป็นอำเภอดีเด่นชุมชนบ้านไผ่งามอำเภอโคกสูงเป็นชมรมต้นแบบระดับทองโรงเรียนท่าเกษมพิทยาและบริษัทน้ำตาลและอ้อยตะวันออกจำกัดมหาชนอยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่สาม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อใช้ดำเนินโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One แล้วพระราชทานคำแนะนำและกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้ว พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัด และทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต สำหรับวิทยาลัยเทคนิคสระแก้วเป็นสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาขนาดใหญ่เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงมีนักเรียนนักศึกษา สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด คน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบ อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน แปดร้อยเก้าสิบหก คน น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติในการส่งเสริมให้นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองยึดมั่นในศาสนามั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์มีคุณธรรมจริยธรรมเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตนเองเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านวิชาการและการดำรงชีวิต โรงเรียนยังมีหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพฝางจัดการเรียนการสอนสายอาชีพมีทักษะวิชาชีพระดับฝีมือสอดคล้องกับตลาดแรงงานทั้งส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และมีรายได้ระหว่างเรียนด้วย ในตอนบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนสังวาลวิทยาอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนและความต้องการด้านต่างๆและยังเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแบบสหศึกษา มีเด็กในเขตบริการทางการศึกษาระดับประถมศึกษาสองหมู่บ้านคือบ้านดอยสุเทพและบ้านภูพิง ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นรับเด็กในเขตบริการเพิ่มอีกสองหมู่บ้านคือบ้านดอยปุยและบ้านขุนช่างเคี่ยนมีนักเรียนห้าสิบสองคนส่วนใหญ่เป็นชนชาวไทยม้งและคนพื้นเมืองครอบครัวค่อนข้างยากจนและไม่สะดวกในการเดินทางไปเรียนหนังสือ ทั้งนี้เนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่ใกล้กับวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนจึงส่งเสริมทักษะอาชีพแก่นักเรียนโดยมุ่งการฝึกทักษะให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจในกลุ่มกิจกรรมต่างๆเพื่อให้มีรายได้ระหว่างเรียนและสร้างความเชี่ยวชาญสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพอาทิการทำเบเกอรี่การชงกาแฟการปลูกพืชผักสวนครัวและการปลูกดอกไม้กินได้ อีกทั้งได้รับการอนุเคราะห์จากวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจัดที่พักพิงแก่นักเรียนได้พักอาศัยด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ